สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่การเจาะลึกครั้งนี้นะคะ เรื่องการควบรวม True Dtac เนี่ยไม่ใช่แค่การเปลี่ยนชื่อนะคะ แต่มันคือการเปลี่ยนโฉมหน้าตลาดโทรคมนาคมไทยครั้งใหญ่เลย จากที่เราเคยมี 3 เจ้าหลักๆ ตอนนี้เหลือแค่ 2 ซึ่งแบบนี้เขาเรียกว่า Duopoly หรือว่าตลาดผูกขาดโดยผู้เล่นน้อยราย 2 รายนั่นเองค่ะ วันนี้เราจะลองมาใช้มุมมองของ AI หรือปัญญาประดิษฐ์วิเคราะห์สถานการณ์นี้กันดูค่ะ อิงจากข้อมูลที่เราได้มานะคะ ซึ่งจะเน้นไปที่ผลกระทบจากการรวมข้อมูลลูกค้าจำนวนมหาศาลเลย แล้วก็การเปลี่ยนแปลงการแข่งขันด้วยคำถามคือข้อมูลมหาศาลกับ AI ที่กำลังจะเข้ามาเนี่ย มันจะดีกับเราหรือว่าจะทำให้เรามีทางเลือกน้อยลงจ่ายแพงขึ้นกันแน่ โอเคค่ะ มาลองแกะดูกัน จุดแรกเลยที่ AI มองไม่ใช่เรื่องแบรนด์นะคะ แต่คือข้อมูล ข้อมูลลูกค้าหลายสิบล้านคนเลยค่ะ ทั้งพฤติกรรมใช้เน็ต location การจ่ายเงิน แอปที่ใช้ คือทุกอย่างมารวมกัน
ครับ ที่น่าสนใจคือการรวมศูนย์ข้อมูลลูกค้ากองใหญ่มหึมาขนาดนี้นี่มันคือขุมทรัพย์เลยนะครับ เป็น Data Trove เลยทำให้ผู้ให้บริการรายใหม่เนี่ยได้เปรียบเชิงกลยุทธ์มาก ๆ เพราะเขาสามารถรู้จักลูกค้าได้ลึกขึ้นเยอะเลยครับ เข้าใจพฤติกรรม ความชอบ หรืออาจจะคาดการณ์ความต้องการในอนาคตได้เลย ซึ่งก่อนหน้านี้ตอนแยกกันอยู่อาจจะทำไม่ได้ขนาดนี้ครับ แต่ว่านะครับ ถ้ามองในมุมเศรษฐศาสตร์พฤติกรรม หรือดูข้อมูลจากตลาดอื่น ๆ ทั่วโลกเนี่ย การที่เหลือผู้เล่นน้อยลง เหลือแค่ 2 รายหรือ Duopoly เนี่ยมันมีความเสี่ยงเหมือนกันนะครับ เสี่ยงที่การแข่งขันระยะยาวจะลดลง ไม่ใช่แค่เรื่องราคานะครับ แต่รวมถึงนวัตกรรม คุณภาพบริการด้วย แล้ว AI ก็อาจจะเข้ามาทำให้สถานการณ์มันเป็นไปในทางนั้นได้เหมือนกัน ลองนึกภาพ AI ที่เรียนรู้จากข้อมูลรวมมหาศาล อาจจะช่วยให้เขาทำ price discrimination ได้เนียนขึ้นด้วยซ้ำ
Price discrimination หมายถึงการตั้งราคาต่างกันให้แต่ละคนเหรอคะ
ใช่ครับ ตั้งราคาต่างกันให้แต่ละกลุ่ม หรือแม้แต่รายบุคคลได้เลย แล้วพอไม่มีรายที่ 3 มาคอยกดราคาเนี่ย ก็น่าคิดครับ
อืม น่าคิดจริง ๆ ค่ะ แล้วทั้งหมดนี้มันจะกระทบกับผู้ใช้งานอย่างเราๆยังไงบ้างคะ คือระยะสั้นๆ เราอาจจะยังเห็นโปรอยู่ใช่ไหมคะ แต่ว่าระยะยาวล่ะ อำนาจต่อรองเราน่าจะลดลงแน่ ๆ มีโอกาสไหมคะที่ราคาจะค่อยๆขึ้น หรือว่าโปรแรงๆ แพ็กเกจใหม่ๆ ที่เคยแข่งกันจะน้อยลงไป แล้วการที่เขารู้จักเราดีขึ้นมากๆ เนี่ย มันจะนำไปสู่นวัตกรรมที่ตอบโจทย์เราจริง ๆ หรือแค่หาทางทำเงินจากเราให้มากที่สุดกันแน่คะ
เป็นคำถามที่ดีเลยครับ นอกจากเรื่องราคานวัตกรรมแล้วเนี่ยอีกมิติที่สำคัญก็คือ คุณภาพบริการลูกค้าครับ พอตัวเลือกน้อยลง แรงจูงใจที่จะทุ่มเทบริการ เอาใจลูกค้าแก้ปัญหาเร็วๆเนี่ย ก็อาจจะลดลงตามไปด้วย
อ๋อ เพราะเราย้ายค่ายยากขึ้น
ประมาณนั้นครับ ซึ่ง AI ก็อาจจะถูกเอามาใช้ตัวนี้ได้เหมือนกันนะ เช่น ใช้แชทบอทตอบคำถามเบื้องต้น ลดต้นทุนไป แต่ถ้าเจอปัญหาซับซ้อนก็อาจจะหงุดหงิดได้
ค่ะ ค่ะ เข้าใจเลย
แต่ในทางกลับกัน AI ก็อาจจะช่วยวิเคราะห์แก้ปัญหาเน็ตให้ตรงจุดขึ้นสำหรับลูกค้าบางคนได้ครับ
อืม ตรงเนี้ยแหละค่ะ ที่มันดูซับซ้อนขึ้นจริง ๆ แล้วถ้าบริษัทใหม่เนี่ยเขาเอา AI มาใช้กับฐานข้อมูลมหาศาลนี้แบบเต็มที่เลย เราจะเห็นอะไรได้อีกคะ
ครับ มีความเป็นไปได้หลักๆ ที่น่าจับตาอยู่สัก 3 ทางนะครับ 1 คือ Hyper Personalization ครับ การตลาดบริการที่ออกแบบมาเฉพาะบุคคลแบบสุดๆ AI โดยเฉพาะพวก Machine Learning เนี่ย จะวิเคราะห์พฤติกรรมเราละเอียดเลย แล้วก็เสนอแพ็กเกจ โปร หรือคอนเทนต์ที่คิดว่าเหมาะกับเราที่สุด
ฟังดูดีนะคะ แต่
ครับ ฟังดูดีแต่อาจจะมีเส้นบางๆ กับการถูกชักจูง หรือการล้วงข้อมูลที่ลึกไปไหม แล้วสุดท้ายมันอาจจะเป็นวิธีที่ทำให้บริษัทดึงเงินจากเราได้มากที่สุดตามกำลังจ่ายของเราครับ
อืม ก็น่าคิดค่ะ แล้วทางที่สองล่ะคะ
2 คือ Smart Network Management การบริหารจัดการเครือข่ายอัจฉริยะ อันนี้ดูจะเป็นข้อดีที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ AI ใช้ Predictive Analytics วิเคราะห์การใช้เน็ต Real Time คาดการณ์ว่าตรงไหนจะใช้เยอะ แล้วก็จัดสรรทรัพยากรล่วงหน้า
อ๋อ ลดปัญหาเน็ตช้าเน็ตล่ม
ใช่ครับ ประสบการณ์ใช้งานโดยรวมก็น่าจะดีขึ้น แต่คำถามคือประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้นเนี่ยจะส่งผ่านมาเป็นราคาที่ถูกลงไหม หรือแค่ทำให้บริษัทกำไรมากขึ้น
นั่นสิคะ เป็นคำถามสำคัญเลย แล้วทางที่3ล่ะคะ เห็นว่าน่ากังวลที่สุด
ครับ 3 คือ AI กำหนดราคาแบบ real time หรือ dynamic pricing ลองนึกภาพ AI ปรับราคาค่าบริการ ค่าเน็ตเองเลยตามปัจจัยต่างๆ อัตโนมัติ
เช่นอะไรบ้างคะ
เช่น ความต้องการใช้ในพื้นที่นั้นๆ ตอนนั้นๆ ประวัติการใช้ของเรา หรือแม้กระทั่งโปรไฟล์ส่วนตัวบางอย่างของเรา
เหมือนค่าตั๋วเครื่องบินหรือค่าเรียกรถเหรอคะ
คล้ายๆกันเลยครับ แต่นี่เป็นกับค่ามือถือ ค่าเน็ตที่เราใช้ทุกวัน เรื่องความโปร่งใสว่า AI ใช้อะไรตัดสินใจ แล้วมันแฟร์ไหมเนี่ย จะเป็นคำถามใหญ่เลยครับ
โห ฟังดูแล้วการควบรวมครั้งนี้ในยุค AI มันเหมือนดาบสองคมจริง ๆ นะคะ ด้านหนึ่งก็คือศักยภาพในการเพิ่มประสิทธิภาพเครือข่าย แล้วก็เสนอสิ่งที่ตรงใจเรามากขึ้น ผ่านการวิเคราะห์ข้อมูลด้วย AI แต่อีกด้านก็คือความเสี่ยงที่การแข่งขันจะน้อยลง อำนาจต่อรองเราลดลง แล้ว AI อาจจะถูกใช้เป็นเครื่องมือตั้งราคา หรือสร้างข้อเสนอซับซ้อนจนเราตามไม่ทัน หรืออาจจะเหลื่อมล้ำกันไปเลย
ใช่เลยครับ นี่จึงทำให้เกิดคำถามสำคัญตามมาว่า สังคม ผู้บริโภค และก็หน่วยงานกำกับดูแลเนี่ยจะสร้างสมดุลระหว่าง ประสิทธิภาพที่ผู้ให้บริการได้จากการรวมธุรกิจ การใช้ AI กับประโยชน์ที่ผู้บริโภคควรได้อย่างเป็นธรรม ทั้งเรื่องราคาที่สมเหตุสมผล คุณภาพบริการที่ดี ทางเลือกที่หลากหลาย จะทำยังไง มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ
ค่ะ และนั่นก็เป็นคำถามทิ้งท้ายให้เราได้กลับไปคิดกันต่อนะคะ ในโลกอนาคตที่ตลาดโทรคมนาคม หรืออาจจะตลาดอื่น ๆ ด้วย ถูกขับเคลื่อนด้วยข้อมูลมหาศาลกับ AI มากขึ้นเรื่อย ๆ เนี่ย บทบาทของหน่วยงานกำกับดูแลจะเปลี่ยนไปไหมคะ เขาต้องมีเครื่องมือหรือต้องเข้าใจเทคโนโลยีแค่ไหน ถึงจะกำกับดูแลให้เกิดการแข่งขันที่เป็นธรรม แล้วก็ปกป้องประโยชน์ผู้บริโภคได้จริง ๆ ท่ามกลางอัลกอริทึมที่เราอาจจะมองไม่เห็น เป็นโจทย์ใหญ่ที่เราต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ